อันนี้ นี่ทุกคนเดี๋ยวเดินไปตามอยู่ที่เดิมครับ ลงมาก็มากิน กาแฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเวลาไปร้านหมูกระทะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปร้านหมูกระทะคนไทยนะครับแล้วก็เดินตากฝนด้วยนะครับวันนี้ก็ฝนตก <laughs> นี่นะครับ กำลังจะเดินทางไปกินหมูกระทะนะครับนี่ในวันที่ฝนตก แล้ว แผนที่ก็ใช้ไม่ได้ครับ <laughs> น้องส่งแผนที่มาผมก็ใช้ไม่ได้เลยเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเดินไปไหนเนี่ย น่าจะไปหาถนนใหญ่ก่อน อ่านี่ทุกคนเดี๋ยวเดินไปตามแผนที่พร้อมกับผมเลยนะฮะ เฮ้ยมันเป็นแบบเนี้ย เดินทางไปประมาณ อยู่ห่างสองร้อย สองร้อย สองร้อยสิบเมตรนะครับ งงมาก นี่ครับ ร้านหมูกระทะ อ๋อ น่าจะใช่นะ
내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래? 동화 속에서만 보 던 Just like shining star 서로 바라보는 이곳
ถึงแล้ว ร้านไทย ครับหนึ่ง มีกัญชาด้วยเหรอครับเนี่ย
Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this.
ตรงไหนครับ พี่ พี่สวัสดีครับ
기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고
พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ฝา
เอาเหรอ
มีขนมจีนอร่อยมากนะ
โอ้ยหิวหิวแล้วเนี่ย
กินได้เลย 내 진심을 내게 전할 수 있게 나의 품에 가득 안고 고백할 거야. You will always be my everything to me.
ดีใจมากเลยวันนี้เจอคนไทย เพิ่งเจอครั้งแรกเลยครับคนไทย
ครั้งแรกเลยเป็นคนไทยที่สวยมากในเกาหลีค่ะ
นี
ขอนำเส่นอ
สะบัดผมหน่อยทีนึง
อ๋อพรีเซนเตอร์อะไรเนี่ย ซันซิลต้องเข้าแล้วล่ะ
ซันซิลต้องเข้า
Because I'm here
เบียร์
to
พี่ครับ กลับแล้วครับพี่สวัสดีครับ อ๋อ โอ้ยเฮียลืม ลืมล่ม
We've been waiting for a love like this, my love.
โอ้
Yeah.
โอ้ กลับแล้ว